วันนี้นะคะเรามาที่ ไร่ ลำไยนะคะ ที่ท่าหลวงนะคะ จังหวัดลพบุรีนะ นี่ มีเห็ดด้วยเพื่อนๆ แต่เห็ดอันนี้กินไม่ได้นะ น่าจะกินไม่ได้นะคะ เห็นไหมเยอะเลย นี่ ก็ขึ้นอยู่ใต้ต้นลำไยนะคะ นี่นะคะ ต้นลำไยของเรา นี่นะคะ ภายในสวนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะปลูก ต้นมันนะคะสำปะหลังนะคะ สับหว่าง นี่นะคะ เพิ่งปลูกไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ